เล็เดมเนี่ยมันคือการเทคคอนโทรลของพาวเวอร์ตัวเองกลับมาค่ะถ้าเราคิดแบบนี้ได้ตามลอจิกแบบนี้มันก็คือจะทําให้เรามีพาวเวอร์ในการตัดสินใจว่าเราจะทํายังไงกับชีวิตตัวเองต่อไปได้แล้วการที่เราแบบเล็เดมเล็มีมันไม่ต้องทําให้เราเป็นคนแบบก้าวร้าวเลยนะคะมันอยู่ที่อินเทนชันเราทําเพื่อปกทคตัวเราจริงๆมาเตือนสติเนาะว่าคนที่จะเทคแอคชั่นได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองเอาเอเนอร์จีทั้งหมดเนี่ยมาพัฒนามาทําสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองต้องการดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วออออ่่่่่ะเเเเเเเราารรรรราราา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 าไไไไมมมมสถบบัััังงงงงคคคคใดด้ลยยยวววขขจทํตตตหหืีินะะ็น ปล่อยเขาไปเอา energy เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยมาดูแลใจและกายและความฝันของเราดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะแล้ววันนี้เมย์ก็อยากมาแชร์หนังสือเรื่องหนึ่งที่กําลังเป็นกระแสเลยเพราะว่ามันเป็น best selling book around the world ก็คือขายดีรอบโลกเลยค่ะหนังสือเรื่องนี้ก็มีชื่อว่า The Let Them Theory by Mel Robbins คือคุณ Mel Robbins เนี่ยเป็นนักเขียนเนาะแล้วก็เป็น public speaker แล้วก็เป็นคนรันรายการ podcast ที่ The Mel Robbins Podcast ที่เมย์ติดตามเขามาเป็นปีแล้วทุกคนคือเขาจะเป็นคล้ายๆกับ podcast เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง productivity เรื่องสุขภาพกายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองไปฟังกันได้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าพอดแคสต์เขาเนี่ยเป็นพอดแคสต์ที่มีคนดาวน์โหลดมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวค่ะและทีนี้เขาก็ได้ออกหนังสือมาชื่อ The Let h e m h e o r y คือเมย์ได้ยินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละแต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะซื้อมาเพราะว่าแค่อ่านชื่อ The Let t h e m h e o r y มันก็เหมือนเป็นแบบทฤษฎีปล่อยเขาไปซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองแบบเออก็ทํามาประมาณนึงแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยเมย์เป็น People Pleaser ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะแรบาพ่ต มาถึงจุดนี้อายุ35มสิบห้าเพิ่งจะสาไปอาทิตย์นี้นะคะก็มีความปล่อยเขาไประดับหนึ่งแล้วใครจะพูดอะไรก็ช่างใครจะคิดอะไรก็ช่างแต่ทีเนี้ยกระแสะมันเริ่มมาแรงมากๆจนเม่ต้องซื้อหนังสือมาอ่านค่ะพออ่านเสร็จก็เฮ้ยมันดีมันลึกซึ้งกว่าที่แบบเป็นเลดเดมมากๆเพราะว่าในทฤษฎีของเลตเดมเตอรีเนี่ยมันจะมีอยู่สส่วนด้วยกันค่ะเลตเดมก็คือปล่อยเขาเขาอยากคิดอะไรก็คิดอยากทําอะไรก็ทําไม่เกี่ยวกับฉันแต่มันมีส่วนที่2ที่สําคัญกว่าค่ะก็คือ let me take my own ็ c t ั o n ก็คือฉัน แล้วก็เอาแบบ let me take my power back ก็คือเอาอํานาจในการควบคุมสถนานการณ์ของฉันกลับมาค่ะซึ่งอันนี้มันเจ๋งมากๆจริงๆอะอ่านเตอรี่พวกนี้อ่านไปอ่านมาแม้ว่ามันก็คล้ายๆกับหลักการคําสอนของพุทธเจ้าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดสิ่งที่เราควบคุมได้มีแค่ตัวเราเท่านั้นหลักการมันคือเท่านี้เลยจริงๆแต่ว่าหนังสือเนี้ยที่มันน่าสนใจก็เพราะว่าเขาจะแบกท็อปิกออกไปหลายๆด้านค่ะก็คือเนี่ย เม่จะทำทั้งหมด3เอพิโซดด้วยกันเน้เกี่ยวกับเ e ดเด e มเตอรี่บุค่ะเอพิโซดเนี้ยก็จะมาอธิบายว่าเ e ดเด e มเตอรี่คืออะไรใช้ยังไงมันดียังไงทำไมต้องใช้เนาะเอพิโซดต่อไปค่ะเมย์จะมาเจาะลึกเรื่องการใช้เ e ดเด e มเตอรี่ในเรื่องของความสัมพันธ์หลายหลายคนมีปัญหาเนอะเวลาแบบไม่ว่จาจะกับครอบครัวแฟนพี่น้องอยากให้เขาเปลี่ยนเหลือเกินอยากให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ทำไมมันไม่เวิร์คคุณเมลรับเล่เสียก็มีเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคมาวา เปลี่ยนคนคนหนึ่งมันทําได้ไหมแล้วมันทําได้ยังไงนะคะกับอพิโซดหน้านะคะและอีกอพิโซดหนึ่งเนี่ยเ mm hmm. มย์ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของความรักทุกคนความรักและความสัมพันธ์ว่าสมัยเนี้ทำไมบางคนรู้สึกว่าหาแฟนมันยากจังการจะมีคู่ชีวิตที่ดีมันยากจังมันต้องดูอะไรบ้างเราต้องทําตัวเรายังไงก็ติดตามนะคะ และเดมเตอรี่เนี่ยเหมาะกับใครรู้ไหมเหมาะกับคนที่แบบคอยกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราแม้ว่าทุกคนเป็นไม่มากก็น้อยเนาะใครที่แบบมีโปรเจกต์ในใจที่อยากจะทาแล้วไม่ได้เริ่มทำซะทีเพราะกลัวจะไม่สําเร็จกลัวคนอื่นจะคิดว่าอย่างงู้นกลัวพ่อแม่จะว่าอย่างนี้ถ้าเกิดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งพอทุกอย่างมารวมกันแล้วลองตกผลึกอยู่กับตัวเองจริงๆนะความกลัวที่เรามีก็คือกลัวว่าคนอื่นจะมองแล้วคิดยังไงกับเรามันก็เลยทําให้เราไม่กล้าทํานูน่ทนทํานี่ต้อง procrastinate ต้องมีความเครียดมีการเปรียบ เทียบกับคนอื่นไม่กล้าเริ่มเพราะเขาทําไปแล้วอุ้ยคนนั้นเขาเซอรเซสรซูไปแล้วเราจะทําไม่ได้หรือเปล่าคุณแมวเาก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราลองเอเนอร์จีที่เราพยายามคิดถึงคนอื่นเยอะแยะเนี่ยเอามาลองใส่ในโปรเจกต์ที่เราอยากทาป่านี้เราเสร็จไปถึงไหนเรากลายเป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้ไปขนาดไหนแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราคิดแบบเล็ดเดมได้เนี่ยเราจะสามารถลดความเครียดได้เราจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนไม่ทะเลาะกับคนได้มากขึ้นนะคะแล้วมันก็จะทําให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยแล้วมันก็จะทําให้้เเรราไมู่สตกตป็นย ของสถานการณ์ชีวิตของสังคมของอะไรก็ตามเขาบอกว่าเราไม่สามารถเป็นเหยื่อของใครได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคําพูดหรือความคิดคนอื่นถ้าเราไม่ยอมให้ตัวเราเป็นแบบนั้นค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเขาบอกไม่ต้องโทษใครเลยนะอํานาจทุกอย่างของชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราทุกคนมีช้อยส์ในทุกสถานการณ์ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าคนอื่นเนี่ยจะอยู่ในตาแหน่งไหนนะคะจะเป็นคนที่มีอํานาจสูงกว่าเกิดมาก่อนโตกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณแมวบอกว่าบางทีผู้ใหญ่ทุกคนไม่ได้ make sense นะการที่บางคนมาพูดจาไม่ดีใส่ เราหรือบางคนมา silence treatment สมมติเราไม่ทําตามพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะเราคุณพ่อคุณแม่ก็งอนไม่พูดด้วยหรือเราไม่ทําตามแฟนแล้วแฟนก็งอนไม่พูดด้วยเนี่ยเขาบอกว่าให้เล็ดเตมเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะผู้ใหญ่หลายคนนะที่ไม่ได้เรียนรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ไม่ได้มีสกิลของ emotional management หรือว่าไม่รู้จากวิธีการพูดความต้องการของตัวเองออกมาคือบางคนอย่างเงี้ยคบใน relationship เนาะเป็นแฟนกันผู้หญิงบางคนก็จะแบบงอนว่าทำไมผู้ชายไม่ทําแบบนี้ให้ทัทง้งๆที่ตัวเองก็ไม่เคยบอกแต่ผู้หญิงคิดว่าเป็นแฟนกันก็ต้องรู้ ว่าฉันต้องการแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยคุณแบบว่ามัน็อกซิกมากแล้วเราไม่ได้มีความรับผิดชอบที่จะต้องมาแฮนด์ดอารมณ์ของคนแบบนี้ค่ะเพราะว่าคนแบบเนี้ยถ้าเขายังไม่สามารถสื่อสารความต้องการหรืออิโมชั่นเขาออกมาได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กแปดขวบที่อยู่ในร่างของผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองลองมองคนที่แบบอ้ยหน้าเบื่อนะำลำคันเงี้ย่ามากแบบพูดจาไม่รู้เรื่องเอาแต่ใจตัวเองเหล่านี้ให้มองเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นเหมือนเด็ก8ขวบที่อยู่ในร่างของผู้ใหญ่เวลาเรามองใครด้วยทัศนคติแบบนี้ได้เนี่ยใจเเเรราามมัันนซออฟลงพููดดกก็ย่ เขาแค่พูดไม่รู้เรื่องเขาไม่ต้องการจะทาอย่างนี้ใส่เราหรอกแต่เขาแค่พูดจาไม่รู้เรื่องจริงๆว่าเขาต้องการอะไรคุณแมวบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะสื่อสารต่อใครได้ก็เท่ากับเราเข้าใจตัวเองเวลาที่แบบคนมาพูดอะไรกับเราแล้วพูดไม่รู้เรื่องทุกคนไม่ต้องโกรธเขานะเขา,เขาเข้าใจตัวเขาเองเท่านั้นจริงๆเพราะว่างานที่เรื่องแบบ emotional management หรือการเข้าใจตัวเองอ่ะมันเป็นงานที่ต้องฝึกแล้วโรงเรียนก็ไม่ได้สอนเราเนาะเพราะฉะนั้นหลายคนในสังคมเราเนี่ยไม่ได้มีสกิลในการเข้าใจตัวเองเลยเพราะฉะนั้นในการที่เเขามาอย็ปนนง เด็ก8ดขวบก็มีเมตตาต่อเขาว่าเขาอ่ะพูดได้เท่านี้จริงๆเขาแบบแสดงออกได้เท่านี้จริงๆ ที่นี้วิธีการใช้ Let t h e ม The o r y คืออะไรถ้าเกิดอ่านผิวเผินอะมันก็จะมีแค่2อย่างแหละเกิดอะไรขึ้นคิดในหัวเล t เดมปล่อยเขาไป and มี let take action แต่เท่าที่ไม่อ่านหนังสือจนจบแล้วเนี่ยค่ะก็มาตกตะกอนว่าจริงๆมันมี4 steps ด้วยกันเนาะเพื่อที่มันจะได้ actionable จริงๆค่ะสเต็ปแรกถ้าเกิดมีอะไรทําให้เราคุ่นข้องหมองใจใช่ไหมคะสมมติมีใครมาพูดอะไรไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยขั้นแรกให้เราคิดในหัวก่อนเลยเ h e m ดมเ t h e ดมเล t เดมพูดแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยพูดห้ามันเป็นนิสัยปล่อยเขาเขาอยากพ ใครจะพูดจะคิดอะไรเราเรา control, คอนโทรลเขาไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นปล่อยเขา l ล t t h ต็ม e ล t h เ m สเต็ปที่2ค่ะเวลาคนพูดอะไรแบบเนี้ยแน่นอนว่าตัวเราจะมี r รีแอคชั่นเนาะไม่มีใครที่แบบมีคนมาด่าแล้วเราแบบโอ้โหพีสฟูม,มากไม่กระทบจิตใจเราเลยนอกจากจะแบบโอ้โหบรรุแล้วอะไรเงี้ยค่ะถ้าเรายังไม่ใช่คนคนนั้นนะเขาพูดมาปุ๊บมีอารมณ์อะไรขึ้นมาในตัวเราไม่ว่าจะเป็นโกรธเกลียดอิจฉาเศร้า whatever ค่ะ Let the emotion rise ก็คือมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยก็ let them b บปล่อยให้อารมณ์มันขึ้นมาให้มัน เพราะคุณแมวบอกว่ามันมีวิจัยแล้วนะคะว่าทุกอารมณ์อยู่ในร่างกายเราได้แค่9ก้าวิถ้าเราปล่อยให้มันขึ้นมาแล้วมันก็ระเหยหายไปแต่ถ้าเกิดมีคนมาว่าเราแล้วเราแบบซั p เพรสหรือว่ากดความโกรดนั้นไว้เพราะฉันไม่อยากโกรธฉันไม่อยากเป็นคนไม่ดีกดความโกรธเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่ในร่างกายเราทุกคนวันหลังนะถ้าเกิดว่าใครมาด่าแล้วแล้วเราโกรธก็ให้เราแบบรู้สึกถึงความโกรธไปเลยนาทีครึ่งเท่านั้นเองปล่อยให้มันขึ้นมาแล้วมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นนาะ let them let the emotion rise อะไรอย่างเงี้ยค <"Let me, S 2> <me> ่ะสเต็ปท ไม่ต้องไปถึงแอคชั่นอะไรเลย Let me pause and take a deep breath ก็คือต่อยให้ฉันหายใจลึกๆก,ก่อนยังไม่ต้องคิดอะไรก่อนขอให้ฉันหยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็หายใจลึกๆก,การหายใจเนี่ยมันเป็นแบบ Somatic e x e r c เซอร์ไซที่ทำปุ๊บร่างกายจะ Relax กทันทีมันสติมันจะกลับมาเนาะแล้วเราจะ make decision อะไรได้ดีขึ้นมากเมื่อเรามีสติอยู่กับตัวเองค่ะเพราะฉะนั้น step ที่3เนาะ Let me breathe ก็คือ let me หายใจลึกๆ หายใจอยาวๆจนเราเริ่มสงบมากขึ้นถึงจะ take a คชั่นที่4ก็คือ let me take action let me decide what I wanted to do โอเคตาฉันแลละฉันจะเทค control ของชีวิตฉันเขาด่ามาอย่างเงี้ยเรามีสติแล้วนะเราจะตอบรับเขาไปยังไงเราจะพูดเขาดีๆกลับไปเราจะ walk away หรือเราจะทำยังไงมันก็คือเป็นการตั้งสติ let them let me เนี่ยมันก็เป็นเทคนิคการตั้งสติแบบมีหลักการเท่านั้นเองทุกคนก็ลองไปทำกันดูนะคะเ็ปแรก Let เดมปล่อยเขาอันที่2 Let my emotion rise อันที่3 Let me breathe ก็คือหายใจลึกๆตั้งสตินะคะอันที่4 Let me take action ว่าฉันจะทายัางไงต่อสิ่งนี้ต่อไปฉันจะยอมยืนให้เขาด่าหรือฉันจะ walk away หรือฉันจะทํำยังไงแค่นี้เราไม่ต้องด่ากลับจริงๆแล้วอะ่ะคนชอบคิดว่าเราแบบเป็นแบบ victim หรือว่าเป็นเหยื่อของคําพูดของอะไรอย่างเงี้ยคุณเม่บอกเราเป็นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ยอมให้ใจเราเป็นการที่เรามาตั้งสติอย่างงี้ค่ะมันจะสามารถทําให้เรามีสติเหมือนคําพูดที่เวลาไม่ไปปฏิบัติธรรมอะ่ะเขาก็จะพูดว่าเวลา ใส่เราอะมันก็เหมือนมีคนปลาขี้หมาใส่เรามันอยู่ที่ว่าเราจะรับกอดมันไว้หรือว่าเราจะปล่อยมันไปปล่อยกลับไปมันก็จะกลับไปที่คนคนพูดอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอยากเข้าใจผิดนะคะ let them teary ไม่ใช่แบบช่างเขาปล่อยเขาไปเรายอมแพ้ก็ได้มันไม่ใช่ทัศนคติแบบนั้นเนะมันไม่ใช่การยอมแพ้หรือแบบเออช่างเขาจะให้เขาทำอะไรฉันฉันยอมแล้วไม่ใช่ let them เนี่ยมันคือการ take control ของ power ตัวเองกลับมาค่ะการที่เรา let them ก็คือปล่อยเขาไปเลยถ้าเราคิดแบบนี้ได้ตาม logic แบบเนี้ยมันก็คือจะทําให้เรามี power ในการตัดสินใจ เราจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองต่อไปได้เพราะฉะนั้นมันคือการเอาพลังกลับมานะคะไม่ใช่การแบบยอมหรือเซอร์เรนเดอร์แล้วข้อดีถ้าเราทําอย่างนี้ได้นะคะเราก็จะมีพลังงานในการใช้ชีวิตกลับมาเยอะมากซึ่งอันนี้บอกว่าจริงคือเมลองแบบช่างเขาจะใครอยากคิดอะไรไปอะไรเงี้ยคืาทํามาก่อนที่จะมีเทอรี่นี้อยู่แล้วเนาะแล้วมันทําให้ชีวิตเราเบาลงจริงๆคือเมื่อก่อนอะทำได้แค่ระดับคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเนาะใครจะพูดอะไรฉันไม่สนอยู่แล้วอะค่ะแต่หลังๆก็คือใครเป็นครอบครัวพ่อแม่พูดอะยังมีอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยพอ เลยสามารถไปดูที่เอพิโซด boundaries ได้นะคะชีวิตเราเบาขึ้นจริงๆทุกคนแล้วการที่เราแบบ let them let me มันไม่ต้องทําให้เราเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนแข็งหรือว่าก้าวร้าวเลยนะคะมันอยู่ที่ intention ว่าเราจะทาอย่างนี้เพื่อตัวเราเราไม่ได้ต้องการจะทําเพื่อไปว่าเขาหรืออะไรเงี้ยเราทําเพื่อ protect ตัวเราจริงๆแล้วจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือคนที่รักเรามากแค่ไหนไม่มีใครปกป้องเราได้จริงๆเลยนอกจากตัวเราเองทุกคนไม่มีใครมาแบบมาลักมากอดเราได้มาเชื่อมั่นในตัวเราได้ ถ้าเกิดว่าตัวเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะแล้วเทอรี่เนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนการแบบ take your power back อะค่ะมาเตือนสติเนาะว่าคนที่จะ take action ได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง สรุปแล้วนะคะเทอรีนียก็บอกว่าคุณอย่าเสียพลังงานชีวิตคุณหรือเสียเวลาไปกับการการะทาหรือคําพูดของใครเลยค่ะเอา Energy ทั้งหมดเนี่ยมาพัฒนามาทําสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองต้องการดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถบังคับใครได้เลยว่าเขาจะทาตัวยังไงต่อเราหรือเขาจะมีความคิดเห็นยังไงต่อเรานะคะปล่อยเขาไปเอา Energy เ,เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยมาดูแลใจและกายและความฝันของเราดีกว่าค่ะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะใครชอบเทอรีนี้ติดตามอีก2อเอพิโซดนะก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์อยากให้คนอื่นนนนนีขึ้ออยยยาากเปล่่คื ช่วยคนอื่นเนี่ยต้องทำยังไงแล้วก็อีกอันในเรื่องของความรักนะคะใครคิดว่าเอพิโซดนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนนะคะกดไลค์แล้วก็ Subscribe คิความคิดเห็นยังไงก็ส่งมาคุยกันได้นะคะไว้เจอกันแบบวันศุกร์หน้าคะ่ะบ๊ายบาย